วสันต์ซ่อนใจ ตอนที่ ยี่สิบสี่
เสืออัน เสืออันเสืออันเจ้า อย่าทำให้ข้าตกใจสิฮะ
ข้าชอบอาหมาน มาตั้งแต่เด็ก ข้าบอกนางว่าจะปกป้องนางทั้งชีวิต แต่ทุกครั้งเพราะความขี้ขลาดของข้า กลับทำให้นางต้องเจ็บปวดกว่าเดิม ครั้งนี้ จะไม่เป็นเช่นนั้น
เจ้า มันก็แค่คนขี้ขลาดใช้แต่อารมณ์ก็
ข้าเป็นคนขี้ขลาด ตอนข้ารู้ว่าท่านย่าฆ่าท่านพ่อ เห็นท่านแม่คุกเข่าอยู่ตรงหน้าข้า ข้าก็อยากแก้แค้นให้พวกท่าน แต่ข้าก็ทำไม่ได้ เพราะว่าบนโลกนี้ นอกจากพวกเขาแล้ว ก็มีแต่ท่านย่าที่รักข้า แต่ข้าไม่เข้าใจ ในเมื่อท่านย่ารักข้าที่สุด เหตุใดถึงไม่อาจไว้ชีวิตพ่อแม่ของข้าได้
เสืออันเสืออัน เสืออันเสืออัน พ่อเจ้าเหนื่อยแล้ว พ่อกลัวแล้วจึงจบชีวิตตัวเอง หลานเอ้ย เราเจ้าถึงวัยข้า ได้เป็นผู้นำตระกูลแล้ว เจ้าก็จะรู้ว่า มีหลายเรื่องที่ไม่อาจทำตามใจ หลายการตัดสินใจ จำต้องฝืนใจเลือก สื่ออัน เจ้ารู้หรือไม่ตอนที่เจ้าตัวโตสูงขนาดนี้ อุ้มข้าแล้วเรียกข้าว่าท่านย่า ข้าก็เสียใจ แต่มันก็สายไปแล้ว ที่ข้ารักเจ้าเอ็นดูเจ้าก็เพียงอยากชดเชยให้เจ้าอีกสักหน่อย ข้ารู้ว่าเจ้า ไม่ใช่คนที่เหมาะสมจะเป็นผู้นำตระกูลแต่ข้าก็ไม่อาจใจแข็งเหมือน พ่อของเจ้าหรอก บางครั้ง ในใบหน้าเจ้า ข้ามองเห็นตัวเอง เห็นท่านปู่ของเจ้า และเห็นพ่อเจ้าที่ไม่เอาไหนคนนั้น ข้าก็คิดว่า ตราบใดที่ยังมีเจ้าอยู่บนโลกนี้ชีวิตทั้งชีวิตของข้า ก็ไม่เสียเปล่าแล้ว
ท่านย่า ข้าไม่ได้ขู่ท่าน ข้าอยากจะ ฆ่าตัวตายเองจริงๆ
ไม่
ไม่ใช่เพราะอาหมาน ข้าเกลียดท่าน แต่ข้าลงมือฆ่าท่านไม่ได้ ดังนั้นข้าทำได้เพียงฆ่าตัวเอง ข้าอยากให้ท่านได้ลิ้มรส ความรู้สึกของการสูญเสียคนที่รักที่สุดเหมือนข้า อยากให้ท่านรับรู้ว่าหลานที่ท่านรักที่สุด ตายต่อหน้าท่าน
เสือ เสือ หลานของข้า
ท่านย่า ท่านจะฆ่าอาหมานหลังข้าตาย ไม่ได้ ข้าได้ทิ้งจดหมายลาตาย หากอาหมานถูกฆ่า หรือหายตัวไป จะมีคนนำจดหมายส่งถึงเซินเช่วย ส่งถึงเมืองหลวง ให้ทุกคนได้รู้ว่า ท่านเป็นคนฆ่าหลานของตนตาย
ทำไมเจ้าต้องทำแบบนี้ด้วย
ต่อไป ใต้ล่านี้ จะมีเพียงจินเอ๋อคนเดียวเป็นญาติแล้ว ข้า ข้า ข้าขอวิงวอนท่าน ขออย่า ฆ่าแม่ของนางของนาง เออนาง
ก็สัญญาก็ ใครก็ได้ เธออันเธออันของข้า เธออัน เธออัน เจ้าพูดสิ เธออัน เตือน
ยามดอกเหมยเหลืองบานทุกบ้านพรำฝน บึงยาเขียวชะอุ่มกบร้องทุกแห่งหน นัดหมายกันไว้แต่ยามดึกยังไม่มาเคาะหมากลุกเรื่อยเปื่อยไส้เทียนร่วงดังดอกไม้ รอคนอยู่หรือ
อืม
ดึกดื่นค่อนคืนแล้วผู้นั้นคงไม่มาแล้ว
เขาจะมาแน่ ข้าเชื่อเขา
ใช่ แต่ก่อน ข้าก็เคยเชื่อ
แม่นางเย่แม่นางเย่ คุณชายดื่มยาพิษเพื่อช่วยเจ้า
อะไรนะ
ใต้เท้า ท่านจะไปที่ใด
อย่าตามข้า
ใต้เท้า ใต้เท้าท่านจะไปที่ใด ใต้เท้า
จวนตระกูลลู่ ฮูหยินใหญ่ ตอนนี้ยังไม่เป็นอันตราย แต่หากอีกสองวันยังไม่ฟื้นขึ้นมา เกรงว่าจะ ข้าถนัดแต่รักษาโรค ฮูหยินใหญ่ รีบหาผู้เชี่ยวชาญในการถอนพิษเถิด
อืม
ได้
อืม เขาเป็นเช่นนี้ก็เพราะเจ้าคนเดียว หากเจ้ามีใจแล้วก็ อยู่ที่นี่เฝ้าเขาเถอะ
เย่ชิงหลัน ในใจเจ้ามีค่ากี่ส่วนกัน
要将血肉磨砺沙石之间，要去深陷痛苦，才能孕育成竹。要当海底的浓黑，涂满每寸皮肤，才到世纪追寻这日出。我要拨开尘沙，过路的风啊，战发轻舞。我要情深于他，这过山海，一起相入落成雨。是谁仓皇中回眸一眼，借无尽的缠绵，望穿万里风月，将泪作珍珠捧于心间。从此共赴人间，一场山河高原。啊啊啊啊啊我要拨开尘沙，过路的风啊，缠发轻舞。我要情深与他，涉过深海，一起相入落长。啊啊。